สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ โดยในเทปนี้ครับจะพาย้อนกลับไปในปี 2006 ครับ หรือพ.ศ. 2549 ครับ ก็ราวๆเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมานะครับ ไปชมคู่มวยสไตล์ใกล้เคียงกันอย่างคนองศึก แฟร์เท็กซ์ เจอกับทางด้านของเกงจิ ยามาโมโต้ครับ ซึ่งนักมวยทั้งคู่ล้วนแต่เป็นประเภทตายเป็นตาย เจ๊งเป็นเจ๊งนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมกันให้จบนะครับ คู่นี้นี่รับรองว่าไม่ครบยกอย่างแน่นอนครับ ก่อนชมมวยครับทางช่องของเราปรับเปลี่ยนการนำเสนอเล็กน้อยครับ โดยทางท่านผู้ชมครับจะได้รับชมมวยกันเลยสำหรับสมาชิกสายบวกไม่อยากไหว้ครูนาน ส่วนสายข้อมูลครับทางประวัตินักมวยของเรานี่เราจะย้ายไปอยู่ในช่วงท้ายคลิปครับ หรือแฟนๆสามารถใช้โปรแกรม Time Stamp เลือกเอาช่วงเวลาที่ต้องการจะรับชมกันได้เลยนะครับ รับรองว่าเข้มข้นไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ศึก AJKF SWORD Fight 2006 ครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 19 มีนาคมปี 2006 นะครับ หรือตรงกับปีพ.ศ. 2549 ครับ ที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่นนะครับคนองศึก แฟร์เท็กซ์ครับ หรือคนองศึก วีระศักดิ์เล็กมวยไทยยิม เจอกับทางด้านของเกงกิ ยามาโมโต้นะครับ นักชกชาวญี่ปุ่นนะครับ ทั้งคู่ครับจะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ แต่คิกบ็อกซิ่งของ All Japan จะอนุญาตใช้ศอกได้นะครับ ชกกันในพิกัด 63 กิโลกรัมครับกำหนด 5 ยกนะครับ กรรมการแจ้งครับบอกว่าใช้ศอกได้นะครับ ใส่มงคลก็เป็นคนองศึกนักมวยชาวไทยครับ ในขณะที่ยามาโมโต้ใส่กางเกงสีแดงเลือดหมูครับ สีแดงก็เป็นนักชกชาวไทยครับ คนองศึกไฟนั้นอายุ 19 ปีครับ สูง 160 เซนติเมตรครับ ยามาโมโต้ 29 ปี สูง 166 ครับ แต่ถ้าดูแล้วนี่ ยามาโมโต้นี่ ใหญ่กว่าชัดเจนนะครับแม่ทักทายไปด้วยหมัดขวาแข้งขวาครับ ชุดหนึ่งแล้วครับ เดินเข้าหาครับใหญ่กว่าครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปแล้วครับ เป็นประเภท เดินหน้าฆ่ามันครับ hard man ครับ เป็นพวก hard man สายญี่ปุ่นนะครับ ยังเดินเข้าหายังต่อเนื่องครับ มีเตะขานำก่อนครับ แต่ทรงมวยนี่ดุ มาดุเลยครับ ใหญ่กว่าก็ต้องดุครับ จ้วงลำตัวไปที โอ้ยหวดขวาหนักๆแรงๆครับ กดไปทีครับ แม่ต่อยเป็นชุดครับ แม่ทำเป็นชุดเลยฮะ ตอนนี้นี่ต้องบอกว่านาทีแรกนี่ทางด้านของนักมวยชาวไทยก็เอาแต่รับอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้ แม่ ไม่รู้จะเก็บทีเด็ดเอาไว้ช่วงท้ายๆหรือเปล่าครับ ไล่จ้วงแบบต่อเนื่องครับ โอ้ต่อยหมัดนี้นี่มีเซเลยครับ โหดเหลือเกินครับเตะขาต่อยบนนี่ตามสไตล์มวยพันบุมวยบู๊เลยนะครับ โอ้ยนะครับต่อยทั้งซ้ายขวาครับแม่ออกเป็นชุดครับออกได้ค่อนข้างสวยงามครับ ตอนนี้ทางด้านของคนองศึกนี่เอาแต่ ก็ยังบังอยู่ครับยัง ป้องกันอย่างเดียวครับกันอย่างเดียวโอ้ยต่อยตัดลำตัวครับหนักเหลือเกินครับหมัดซ้ายดอกนี้ เดี๋ยวหาครับต่อยโอ้ยต่อยหมัดซ้ายครับ แม่ออก ถล่มเรียกว่าไล่ถล่มทางด้านคนองศึกนี่อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ เมื่อสักครู่พยายามเตะสูงสวนมาทีครับเอ้าล่วงเลยครับเรียบร้อยครับแม่จบอย่าง โอ้โหว่องไวเหลือเกินครับ เรียบร้อยครับเป็นชัยชนะแบบ น็อกเอาท์ครับ นับครบ10ครับด้วยเวลา2นาที44วินาทีครับของยกแรกครับ แม่ รอดูภาพช้าอีกทีครับ นี่ครับ ตบบนกันครับซ้ายบน และนี่ดอกนี้ครับแม่ตัดลำตัวซ้ายล่างครับลงเลยครับ ลูกนี้ โหดสัตว์เหลือเกินครับต้องบอกว่าโหดสัตว์จริงๆครับ ก็ต่อยโหดเหี้ยมแบบนี้นี่ไฟหน้านี่ แม่น่าจะหาใครมาปราบดีครับเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับ เราจะพาไปรู้จักประวัติย่อๆของทั้งคู่กันก่อนเลยครับ เริ่มกันที่ประวัติของดาวบูชาวญี่ปุ่นกันก่อนนะครับนั่นก็คือเกงกิ ยามาโมโต้ครับนักชกประเภทฮาร์ดแมนจากญี่ปุ่นนะครับเกิดเมื่อวันที่2สิงหาคมปี 1977 นะครับหรือตรงกับปีพ.ศ. 2520 นะครับเจ้าของสไตล์การชกแบบเดินหน้าฆ่ามันออกอาวุธได้ดุดันต่อเนื่องครับโดยเฉพาะหมัดครับหนักทั้งซ้ายขวาโดนเข้าไปนี่ต้องมีนับมีน็อกกันบ้างนะครับเป็นเจ้าของแชมป์ All Japan Kickboxing Federation ครับ AJKF ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับ เคยปะทะกับนักมวยไทยมีชื่ออย่างแก้วแฟร์แท็ก ผมพยัคฆ์แฟร์แท็ก วันลบวีรศักดิ์เล็ก กูปีวอสุธิลาแสนชัยจิระเกียงไกรหรือจ่าแมวพุ่มพันม่วงเป็นต้นนะครับเคยชิงแชมป์ WBC มวยไทยในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทครับแต่ปรากฏว่าแพ้คะแนนให้กับแก้วแฟร์แท็กมาที่สหรัฐอเมริกาครับ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของเกงกิ ยามาโมโต้นะครับ มากันที่ฝั่งของนักมวยไทยกันบ้างนะครับนั่นก็คือคนองศึก วีระศักดิ์เล็กยิมครับหรือว่าแฟร์แท็กเดิมนะครับเกิดเมื่อวันที่1เมษายนปี 2530 ครับ เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อสมัยชกอยู่ที่เมืองไทยครับคนองศึกชกเป็นประจำในศึกของเพชรยินดีครับ และเป็นดาราหน้าจอตู้ช่อง 5 ครับซึ่งรายการนี้ครับถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกค่ำวันเสาร์จากเวทีมวยลุมพินีนะครับ มีลีลาสไตล์การชกดุดันอาวุธหนักแรงครับตามประสามวยเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวนะครับ จนปี 2548 ครับคนองศึกมาเป็นครูมวยที่ค่ายวีระศักดิ์เล็กยิมของไกโจตู่วีระศักดิ์เล็กวงประเสริฐที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับพร้อมทั้งขึ้นชกไปด้วย มีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ WPMF ในรุ่นไลท์เวทครับแชมป์ M1 ในรุ่นไลท์เวทครับ คิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับและอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากและแอดไลน์ไทเกอร์333นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับก็คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ